ครับมาดู แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ที่ว่าชาร์จไว้ โดยที่ไม่ได้ใช้ BMS นะครับ แบตเตอรี่ ฟอตเฟต สามจุดสอง โวลต์นะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็ ใช้ได้ สามสี่ วันนะครับ น่าจะ ไฟชาร์จจนเต็มจนเสียนะครับ นะครับ ปกติไฟขึ้นนะครับ มาวัดดูนะครับเนี่ย ไม่มีไฟเลยนะครับ แล้วก็เสียก็คือส่งกลิ่นแบบเหม็นครับ น่าจะไฟเกินนะครับ ลองดูแบบ ไม่ได้ผ่าน BMS นะครับ ชาร์จ นี่ครับ ใส่ไฟโซลาร์เซลล์นะครับ แผงนะครับ สรุปแล้ว ไฟเกิน ทำให้แบต เสียหายนะครับ จริงแล้วต้องผ่าน BMS ต้องใส่ BMS ด้วยนะครับ นี่ครับ พอดี BMS มันหมดนะครับ ก็เลย ไม่ได้ใส่ มาชาร์จดู แบบนี้ เสียเลยนะครับ ไม่มีสักโวลต์เลย ทิ้งเลยครับเนี่ย